ตึมตึม
ตึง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 ตะลังตังตัง
<laughs> โอ้
โอ้
ย
ยเนาะ ได้สิบ่เฮา
ฮะ
ได้สิบ่เฮา
ไผบ่
อีแล้วเฮ็ดเวียกมันมาเต้นไว้
อ้าวมีความสุขเนาะ มีความสุขก็เต้นแหละ พอเราสั่งเอาถือล็อกอะไรพอสร้าง
เนาะ
ดินเฮากระส่วนให้ ขุดเฮาก็ขุดเอง
เอาทอลงเอง
ท้องลงเองอีก
เฮ็ดนี่ก็ซอย
เออ ไผลืมไม้นี่ของไผนี่
ของไอ้ตาบ่ของบ่าวตาบ่
ลืมบ่
โดย
อืม โอ้สิแล้วแล้วตัวนี่
โดย
เออสิเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาขี้ดินเข้าเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยทักทาย กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสู่สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อ
ใกล้สิได้ใช้งานแล้ว เพิ่นตีไม้แบบออกเรียบร้อยแล้วบ่นี่
โดย
เออ พอสร้าง บ่อยู่เนาะ
โดย
เมื่อแล้วบ่
เพิ่นว่าสิเมื่อปูสายไฟ
เพิ่นเมื่อมื้อนี้เดี๋ยวมามันเมื่อเมื่อมื้อนี้บ้านหรือเมื่อมื้อนี้
เมื่อวานเลย
เอาแล้วเมื่อแต่บ้านนี่บ่
โดย
บุญทวีก็เมื่อบ่
เมื่อ
เออแสดงว่า บ่ได้มีไปนอนเมื่อคืนนี่เนาะ
โดย
<coughs> อืมอืม สี่ท่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไผ ส่วนดินซอยเจ้านี่
สาวตาแม่ตาแล้วก็บ่าว ตา
สาวแววตาแล้วก็บ่าวต้า
เลยแล้วก็ บ่าวตูนบ่าว ไล่
ประตูนบ่ไร เสร็จก็แล้วแหล้วเนาะแล้วก็เอาเอาดินเข้าแล้วเราก็ ได้แช่น้ำเด้นี่หน่อย
เลย
ได้รดน้ำแช่ แล้วไว้แหน่เต็งยัง ปวดท้องอยู่นี่
เป็น
ฮะ
เป็นหยัง
พอได้เข้า
เลยเลย
แต่ว่าเอาก่อนบ่ ลงอันฮู้นี่ดูบ่บ่หน่อย
ได้ได้คะแนนว่าสั้นออกได้ล่ะ
<laughs> บ่ได้สวดแล้วป้ายผ่านแล้ว
ได้ได้
เออ
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้บ่ได้จอบเบิ่งเสาบ่
อ๋อ ตก บ่บ่ได้ไปเลยอี
เอ้าพ่อแม่เจ้าพ่อเจ้าบ่ได้ไปเบิ่งบ่
ยังบ่ได้ไป
แล้วคือบ่ไปจอบเบิ่งแหน่
แมลงเขาสิไปเจาะบ้าง
อืม มีเวลาให้พ่อแม่เจ้าย่างไปเบิ่งแหน่
โดย
เนาะ เจาะเบิ่งนำแหน่เอา เอา เป็นหยังตัดโพดไม้โพดตอกอัน ปกไปนำ
โดย
พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเหลือแต่ เหลือแต่รอยมันเข้าไปแล้วจ้ะ
อืมไปเจาะบ่
บ่แม่นสามมื้อนี้บ่สองมื้อนี้
สองมื้อนี้
สองมื้อนี้เนาะ ที่เรา ที่เราบ่ได้อั่น ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ยาวกายไปกายมาก็ก็อ้ายก็บ่ได้ส่องเบิ่งว่ามันอยู่ในพู้นเดะ
โดย
เออกับก็ลืมลืมเบิ่งแหน่พี่น้องเมื่อวานนี้ เป็นจั่งใดอั่นไข้บ่
เจ็บคอคันคอนี่ก็เป็นหวัดบัด เช้าแล้วคือเช้าแล้วไข้ไข้นี่แล้ว
อืม
ก็หวัดกับเป็นไอ
อือๆๆ อ้ายว่าเจ็บหัวตอนนี้ ยังบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย เออ เพราะมันยังโหบดนี่ยังห่มนี่ก็ส่วนได้อยู่นี่พี่น้องตอนเช้า
อืม
เออ เพิ่นตีแบบออกเรียบร้อยเนาะ
โดย
ดีละดีละ อ่าอันนี้เพิ่นใส่เหล็ก เพิ่นสิใส่เสาเด้
โดย
อัน นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่เหล็กแต่ครับเพิ่นก็ใส่เสา เพราะว่าเราบ่ได้ใส่เราบ่ได้อั่น เฮ็ดใส่เสาเด้ เราก็เอายึกเอาเหล็กยึดไว้แล้วก็ก่อขึ้นก่อขึ้นเลยเนาะ อ่ารายการแข็งแรง เติบหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่บ่ขี้ร้ายปานใด แล้วก็ ส่ำนี้แหละพอพอได้ส่ำนี้แหละเนาะ
โดย
ส่ำส่ำสิเข้าเด้อนี่ก็ได้
โดย
เออ คันยืนอยู่นี่มันบ่ได้แล้วแหล้วน้อย
เดี๋ยวบ่ได้แล้วบ่
บ่มันต้องส่วนนำ
ให้ซอยบ่
ซอย มีแต่ล้ออ้ายครับอ้ายบ่ซอยนำคือสิบ่เฮ็ดบ่ คือว่าจั่งซั้นน้อบัดนี้ อ๋อเอ้าส่วนหยังคืออ่อนแท้
บ่
หึ
ซ่อน
ฮึบ โอ้ อ่อนดีส่วนเพิ่นก็
นี่เด้
หึ ส่วนไอ้เบียดมันได้ มันได้อัน อ่อน ได้ยังกินข้าวไหมน้อย
ข้าว กินได้จ้ะ
หึ
อันนั้นกับข้าวบะตูน หน่อส้มแล้วก็กับปลา
โอ้ย ว่าแล้วเมื่อยเด้ ปวด
เมื่อย
ปวดเบิดกระตงกระโตเลยนะ
เป็นไข้บ่
เออที่ไข่ของเจ้าน่ะ
มีบ่อยากกิน
ลืมถือมา
แนะนำหาเลย
กินข้าวก่อนจั่งกิน กินนี่ ถามแม่แล้วล่ะกิน
ยา
บ่ ห้องน้ำแล้วแหละสสรุปแล้วว่ะไล่ไล่ไล่แล้ว ตายค่อย โอ้ชนตอนเช้านี่บ่นี่นะ
โดย
อืมไวเติบเนาะ ซอยกันคนละคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย อืม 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 ไหลเดียว เมื่อย
โยกเด้อ
เมื่อย แต่มัน อันนี้ก็มันตกอยู่เราจังลงไป เอา เออคือว่างัวงัวเหี้ยบ่
โดย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
พอเห็นที่
ยัง
คือเห็นพ่อเจ้าไปหาบ่
บ่
เห็นบักงัวบักเทิกกันบ่
บ่สักสาม สามโต
เอ้าบ่เห็นบ่สามตัวบ่
โดย
อันที่ว่าเราบ่เห็นน่ะนะ
โดยมันไปได้แล้วค่ะเห็น
อืม มันดุดบ่
เราไปเลี้ยงเราเลี้ยงแล้วเรามารับเรา
เรารับ
โดย
รับอยู่ไส เลี้ยงงัวนอนไปนำ
โดย มันแดดแล้วอ่ะ
อืม <coughs> มันได้ไปบัดนี้ พะอันตามหลังกันหน่อยง่อยไปเด้พี่น้องไอ้งัวควายนี่ เป็นบ่ช่วงซึ่งดึงซึ่งดิงอยู่พี่น้องตอนนี้ หาตำหยังกินก่อน
เป็นทรงรองทรงแรง
มันเป็นบ่โสบ่เค็งมันเป็นวิทย์ซึ่งแมลงมันเป็นวิทย์ซึ่งทรงซึ่งเซ็ง
มันเป็น
ตึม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 
ตึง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 ตะลังตึงตึง
โอ้ย
เนาะ จะสิบ่ว่าเฮา
หึ
จะสิบ่ว่าเฮา
ไผบ่
อีแล้วเฮ็ดเวียกมันมาเต้นเหรอ
อ้าวมีความสุขเนาะ มีความสุขก็เต้นแหละ พอเราสั่งเอาถือล็อกอะไรพอสร้าง ดินเฮากระส่วนให้ ขุดเฮาก็ขุดเอง
เอาทอลงเอง
ท้องลงเองอีก
นี่ก็ซอย
เออ
บ้าน
เออเฉพาะแล้วจังอันนั้นเนาะ เอบอ่ามาหยอกใช่เด้อภาษาดีแล้วช่วยกัน
ซอยกันคนละไม้คนละมือ
แม่น
อันมาซอยกับบ่แล้วไร
แม่น
อันจะให้มันแล้วไว้ก็ซอยกัน อันนี้คนละน้อยเนาะ
แม่น เว้าเป็น
ก้อนคนละก้อนสองก้อนซอยกันไป
บ่ เว้าเป็นแท้มื้อนี้
<laughs>
ฮะ ผีเจ้า
โอ้ย
ผีเจ้าป่าเว้าบ่มื้อนี้
<laughs>
คือบ่ได้สอนนะ
ผู้เล็กผู้น้อยเด้ซอยกันแล้ว นี่แหละก็พักผ่อน ใจไงฮะก็เฮ็ดอีก
บ่ได้มันทิ้งขี้โยบไปเลยหน่อยไว้เนี่ย
คนนี้มา
ได้จังคนกินตักกินใส่ เมื่อย <coughs> เสียงว่ายาวก็เริ่ม ติดกันหลายคนน่ะบ่ไล่ก็บ่สำบายนะพี่น้องยัน น้องน้อยติดนำบ่ไล่
อืม
เอ่อแล้วมันก็เลยพ่วงมาหากันเด้อพี่น้อง
แม่นเฮาอยู่ใกล้กันเลย
แล้วบ่ยาวแล้วย้านอย่างเดียวย้านมันไปติดลูก อย่าไปติดบังหำอยู่เฮือน
เฮาก็เป็นว่าสิปิดเป็นอายเป็นว่าไทย
เพราะว่ามันเดี๋ยวอากาศมันเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอยู่
คือกับอายเป็นผีหั่นแหละ อายเป็นแล้วก็เฮาแล้วก็บ่าวพัดไส้นี่
ว่าไทยเป็นบ่
เออ
ตอนนี้
เป็นนั่นล่ะวะ
นี่ เช้าแล้วไงนะพี่นะ สามตุ่ม
เฮาบ่ทันได้มันบ่ได้เป็นตุ่มบ่ได้คันของเฮาแล้วมันก็เซา
อืม
บ่ได้อายพัดไส้เด้ เป็นว่าให้เบิ่งว่าอันนี้
บ่ อืม
โหนั่น
เมื่อยละ เออ
โห
เอาเอา ส่วนไปส่วนไปตัวนะ เด็กน้อยมันก็ต้องมีแห้งกว่าผู้เฒ่าอยู่แหละ ไม่เสียงวะ อันนี้เพิ่นขุดให้ยังไงหน่อย เพิ่นเพิ่นเพิ่นบังบ่
เพิ่นบางเขาเอาแดดมันเด้
แดดบ่อ๋อ
แต่มันร่มมันบ่ได้
อากาศมื้อนี้น่ะพอดีเฮ็ดเวียก พี่น้องเอ้ยเนาะพอดี
แม่นมื้อนี้บ่แดดไปได้มัน
แม่นพอดีเฮ็ดเวียกนี่เอาเฮ็ดให้เจ้าบ่สำบายนะ อือ ส่วนกะ เอ้า
ส่วนภาษาแล้ว
โอ้ยหลุดแล้ว เนี่ยมันมันบางเนาะ เออ มันบางแฮง <coughs> เอาส่วนเจ้า เดี๋ยวให้เป็นกำลังใจให้ เอาอยู่แล้วกำลังใจ คนอ่อนแอกำลังใจสำคัญที่สุดพุ่น โอ้
โอ้
อ๋อเฮงดีนี่ แต่จึงเขา เขาก็กวดไปกวดไปมาแล้ว อืม
ว่า
หึ ครับ อืม พอดี พอดีงามแหละพี่น้องเอ้ยอัน ห้องน้ำน้องน้อย เทวานนี่ได้เนาะเห็นในคลิปบ่ดี เห็นน้องน้อย ซอยเพิ่นเทอยู่วานนี่กะ สิ่งก่อสร้าง เราลงมือเฮ็ดเมื่อวานนี่ก็ถือว่าไวอยู่ห้องน้ำมัน พอดีกระซัดรัดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่า บ่ช้าปานใด แต่ว่ามื้อนี้เราสิ โอเค โอ้ยพอก่อนเนาะ ต้มน้ำให้อ้ายนะอ้ายจะกินน้ำร้อน
ต้มน้ำ
<coughs> อืม มีมีน้ำร้อนบ่ ต้มให้อ้ายจะกินมีลวกมีกินก่อน ไปแล้วบ่อังนิ้วไปแล้วบ่ เขียนแม่เจ้าเกียร์น้ำใหม่บ่หน่อย น้ำใหม่มาใส่
ไล่แล้วไปหา
เออ ได้น้ำใหม่กับบ่ปันกินเนาะ
อันนี้
ฮะ
นี่
ยานะ
ยุบยุบหน่อยเดียว
มันยังเจ้าเจ้าอยู่แม่นบ่น่ะ สามบ่
ที่สามนะ
อืม
กูอันเดียว
บ่ เมื่อแต่ว่า
ลุกเฮ้ย ยิงกับดิ้นเลย
มามามา ไปเอาต่อนี่มาเก่งแท้บ่หน่อยวะ
ใช่
ต่อเลย
ต่อนี่
เออ
โอ้ยจำนี่ครับต่อนี่มามาเก็บ
ฮะหมอนี่
บนนะจำปูนเลย
เออก็แม่นอยู่ แต่ก็เก่งอะนะ
คือจิบแม่นน้องน้อยแล้ว
เฮา
โอ้ยกี่โมง
ฮะบ่ได้เมาหรอก
โมงนี้
ฮะแค่อ้ายบ่เห็นเฮาบ่เชื่ออ้ายบ่
พอแล้วนะเฮ้ยน้ำนะ
อ๋อบอกเป็นหัวเลย
เฮาเลย
เออ พักเจ้าได้ ใหญ่แล้วบ่หน่อย
ไปไปเบิ่งไป
บ่ต้มมี
กันทำไม
หึ อืม เพิ่นแต่บ่มีเจ้านะ
ยัง
มีไทยบ่ กินบ่ บ่ไร
กิน
กินก็ มีเวียดบ่ล่ะ ไปซื้อมีเวียดมานี่ บ่ไรนะนี่
เคยชื่อ แม่ไม่กิน
บ่นะบ่แซ่บ
บ่ต้มบ่
กินต้ม
ต้มเนี่ย เราว่าบ่แซ่บ
ต้มลงต้มลงเออ เออ ไปไปหาผักไปหาไป
ห่อเดียวนะ
ฮะ
ห่อเดียวนี่
เอากินอยู่บ่เถิก มักขนาดเอาไก่ มักสอ เจ้าไม่ได้กินหรอ
กิน
กินบ่
กิน
กินเอาลูก
คนก็มี
มันอยากมืดพี่น้องเอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยห่มไม่ได้จักเป็นเลยเลยคือมืดตึ้มอยู่ห่มเลย ไปพอละ ไปเอาผักก่อน บัดสิบ่มีลม เออเดี๋ยวก็สั่งใส่กัวไป เออ บัดบ่มีลมก็บ่มีลมเนาะเฮ้ยเนาะ บัดบ่มีลมกับบัด สมอยลมก็มีหยังเฮ็ดหยัง เออ
หลับตาเลย ได้บังโมเจ้า นี่เด้
ใช้หมูค่อย
นี่ ไก่กินนี่นี่ ตัวอายว่าอันนั้นมันตกลงมา
เห็นบ่
มันตกลงมาแล้วเฮา ได้แต่กระพิงหน่อยๆนี่แล้วเฮาเอามากินนี่
เห็นบ่
ยังบ่ใหญ่ล่ะ
เห็นแล้วพอดีพอดี ลกเอาแล้วหยอดเอา
ผักกาดนี่ฮะ
เออ เอาไปใส่นะ เจ้าว่าหวานทวงอีกหน่อย ฮะ โอ้งามเนาะ กำลังออกพี่น้องเลย มันอ่อนเลยนี่ ทำนี่นะพอดีแซ่บ บ่ได้ใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องมีแต่ขี้ล้วน งามจากขี้ ขี้งัวขี้ควาย ปุ๋ยจากธรรมชาติ ไปละ เอาละ เอาถือ นี่ระวังเสียผักกัน ผัก
เสริม
เอออีคัก งามครับแห้งเล็ดแห้งเตกได้ผักเลยนะ เอาเลยไหม แห้งแห้งเขาเล็ดแห้งเตก
เจ้าเจ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาอีก เฮงเด็ดเฮงเตก
โอ้ย เขาบอก
อืม
เฮาบ่มักผัก
ฮะ
เฮาบ่มักมันพื้นแต่ก็หื้นก็เป็นยาได้ หื้นน่ะเป็นยา
บ่มักบ่ แล้ว
ถ้าต้นนั้นเฮามักหอมๆตัว
เท่าใด
ตัวนี้
อืม อืมล้างละ นี่แหละคุ
ยำยำ
ยำยำยำ
ตรงตรง ตรงตรง
ใจ ตรงตรง
ไกลไกล อ่ะ
ได้แล้วอืม ไปพอแล้ว
ผงละ
อ่า บอกไปเลยว่าเถิก
ตรงนะนะ
เฮ้ยน่ะ จะพักก่อนกว่า
เอาใส่นี่แล้วนะ
ไล่บ่
ได้
วัดนะ
ลงเลย หน้าหมอกดีกว่า
ย่อยเซบ่
เนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้จ้ะ เอา มีน้ำ
ใส่น้ำอีกแล้วนี่
ฮะ
ใส่น้ำเพิ่มอยู่
เอาไปข้างอีกนิดนึงนะ
โอ้น้ำไหลมัน
เอานะพักก็เฮียอะไร บ่ยากนะเขาปรุงก่อนก็ได้ เนาะ เอาเอาไปข้างอีกนิดนึงน้ำใจ
นะ
ฮะ
ได้แล้ว
เอาไปข้างก่อนเถอะเชื่อคอยหน่อย
เชื่อนะ
บ่นะคอย คอยจะข้างนิดนึง คอยจะใช้น้ำอีก ห่อนบ่
นะ
หยิบน้ำใส่ อาศัยอยู่ดีมีแห้ง บัดกุสู่สุขคนโดยสบายดีสบายดี